สบายดีทุกคู่ทุกคนเนาะเป็นจังไดต่างแต่ขาดบาวพ่นมีไล่อันยางสลิปเสือซอนมาน่ะก็ได้พ่อนอยู่วะบานพวกเจ้ากระเดชเระบบบ้านบาวพ่นมีไล่เด,ดแเรวเด้อเจียงจังปางอยู่เบิงทองฟ้าใสเจียงจังปางอยู่ทางนาครหล,ลวงเวียงจันทร์ก็คือกันเอฟซีวอลมาว่าต่างแต่ขาดบาวพ่นมีไล่ยางสลิปเสือซอนกับบุฟ่นแล้วเนาะได้พ่อนอิลี่ได้สู่อ่าเป็นอะไรเนาะ เหซีทุกทานเต่ละแข้งเด้กะเแซวต๊แล้วบ่ขันแข้งได้ยังโบเซ้า,าต,นนะต๊ะนณะเห็ดคือบาพลวิไลเดอสิสลิปเสือซอนเมียมีท่าได้เอามาย่างให้มันมัดตุกาวตุหมุ่บกเกียวมันหักจีแดดออกดอกทุกคนตอนนี้บาพลวิไลขึ้นมาหาหนอไม่อยู่ทั้งผู้พีเนาะบ้านบาพอวิไลฝแดแจ้งมณีฮ้อนเทฮ้อนว่าเหือสะเอือชายจากว่า กำลังสิข้าวปลาหน่อได้ทุกคนนอก,กันนอ่อน้อยบุยักมีนอ่อปันเดอร์สลอนสแลนอยู่ซ้ำของเด็กน้อยเฮ้ยปลาครับปลาเนี่ยนี่ได้ปลาหะบ้านบ่าวพรมิไลเป็นแบบนี้ โอ้ยน้องว่ามาปีนี้สั่งตังปีกไกเทเดฝนปดป่าทายจนเวาลาตัวให้หน้าตากาลาดหอดบ้านพ่อแม่น้องก็ให้หน้าสวนแล้วน้อโอ้โมือนีน่ะ เสียงข้อบอดี้พี่น้องเอ่ยคือจิบปได้ครับสูพี่น้องฟังแหละเมื่อคืนนี้ก็เป็นไข้หน่อยนึงบ่าวพรมีไรนะอากาศเปลี่ยนทุกคนเอ่ยเปนนอนะเป็นอน,นี่เลยนี่แต่ล้วดวงหนึ่งแล้วหักออกหน่อยนึงเงาพดขานเปยไปมีแต่นอไล่แหบบบานบ่าวพรนะ นออันอื่นบ่มีมีนอหกนอซอสแต่ยามนี่มันยังบ่ออกดอกนอหกนอซอสนอคมนอจ้านอลั่นไออยู่บ้านคอยมีมีมีนอบงเนี่ยได้ยามนี่ยังบ่ออกดอกนอเนี่ยนั่นออกแต่นอไลยามนี้ ขอบใจเดอ้อแฟนเอฟซีทุกคู่ทุกคนที่ยังบุปะบททิมบาพรวิไรที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปตลอดเนาะบาพรวิไรกสิั้พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนพอได้ยิ้มได้หัวนำกันนี่ละทุกคนเอ้ยอยู่เคียงคู่กันตลอดไปนี่ละอุย้ยอนี่โอ้ยดวงนี้ พอดีลูกนอนหลับแล้วกะลอยมาห้านอรถแล้วจากน้อยเมียเลิกแต่หงงานมาจิบบุมีอย่างสูเมียกินต้มนอท่ามันก่อนมือแรงยานบ่ดได้เล้กันบุมีอย่างเฮ็ดท่ามันเฮ็ดซูมัน นอกกันน้อยปีนี้ไฟล่ามป้าเด็ดนะทุกคนไฟล่ามป้าแล้วมันกับดอกออกปันเดอร์บนใต้ใต้บนย,ย่างบนย่าง <c oughs> จมไอไอ้ไอ้แสงแนวเมื่อจีเบื้ออนคนห่มอุดมใส ตายเยยัดาดาหลวงพะบางแหมนางเมือ่อคนเปรียบเป็นเตเรเตโอเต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 โอตายกี่ก็เบิบเมือ่อคนโอ้ยอูดมใสเมืองแบงสิตแต่งแนวเมือ่อตายคนเยอะสเบือนแหมนาง ออ้เสียงคอบดีนะพี่น้องเอ้ยมันนี่แคมซันบาพรวิไลก็จะขับลำทำเพลงสุพี่สุน้องฟังโอ้คือเก่าคือเดิมแหละเขาจูดป่าระบ่บปีนี่ไฟลามสาตตายเม็ดชุมนอหง่าก็ตึบขึ้นฟ้านให้เรา ไปทางใดบัดเนี้ยเอาไปกลับมาผ่มีทางไปอาซนี้ก่อนเดอ้อทุกคนเดอ้อขอบอกขอบใจสำหรับเบิงคลิปนี้เนาะตอนนี้บ่าวพรมีไล่กำลังสิบุปาเลยได้เริ่มต้นเอาจริง,เอ,รงเอาจังเลยได้เนะเาะอ้าวขอขอบอก,ขอบ,อกขอบใจทีย่ยังอยู่เคียงคู่กันมาตลอดเด้อทุกคู่ทุกคนเดอ้อเขาเป็นมิตรแห่งใจให้บ่าวพรมีลไล่เด้อ่ ในนุ่นงทรงขาสั้นอีกตุยุงกัดมดเออบันนี้นะจะบุปาก่อนขอบใจเด้อ